สวัสดีค่ะไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านมาชมตัวสำนักงานขนาด 40 ฟุตนะคะ ที่ทำจากตัวตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็นนำมาตัดเจาะทำสีแล้วก็ทำเป็นสำนักงานกันค่ะ โดยตัวนี้นะคะรับรองได้เลยค่ะว่าจะมีความแข็งแรงคงทน แล้วก็สามารถป้องกันความร้อนกักเก็บความเย็นไว้ภายใน เนื่องจากตัวผนังของเขานะคะ เป็นผนังจากตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็นแบบเดิมๆเลยนะคะ ที่เรานำมาทำเป็นตัวสำนักงานใบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราทำนะคะขอบเป็นสีขาวนะคะ ตัวผนังตู้นะคะเป็นสีเขียวนะคะ โดยเราใช้สีกันสนิมทาทับก่อน1ชั้นนะคะ แล้วก็พ่นทับด้วยสีอุตสาหกรรมนะคะ ตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ ด้านหน้านะคะมีประตูบานเลื่อนคู่นะคะ ไซส์1เมตร80คูณ2เมตร1บานนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ ก็คือมีหน้าต่างบานเลื่อนคู่1บานนะคะ หน้าต่างบานฟิก2บานด้วยกันนะคะ ไซส์เป็นแนวยาวไซส์อยู่ที่1เมตร50คูณ40 เซนค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านท้ายตู้นะคะ เราทำเป็นช่องเจาะหน้าต่างบานเลื่อนคู่แบบนี้นะคะ ไซส์พิเศษพร้อมแท่นวางตัวแอร์ไว้ให้เลยนะคะ หน้าต่างบริเวณด้านหลังจะอยู่ไซส์ที่2เมตรคูณ1เมตรค่ะ มาด้านหลังอีกฝั่งที่เป็น 12 เมตรนะคะ ก็คือจะเป็นหน้าต่างบานฟิกนะคะ ทั้งหมด 2 บานด้วยกันค่ะ เข้ามาภายในนะคะ ผนังก็คือจะเป็นผนังเดิมๆ เพราะว่าเรามีฉนวนกันความร้อนอยู่ด้านในแล้วนะคะ ด้านในก็คือจะมีลอนเท่ๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวพื้นนะคะ พื้นเราใช้ปูทับด้วยตัวกระเบื้องยางลายไม้นะคะ เป็นสีไม้โอ๊คค่ะ พร้อมติดบัวลายไม้สีเดียวกับตัวพื้นกระเบื้องยางด้วยเลยนะคะ ตัวประตูและหน้าต่างทุกบานนะคะ เป็นกระจกใสอลูมิเนียมสีขาวค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ทุกบานนะคะก็คือจะซีลนะคะกันน้ำนะคะ แล้วก็ทำสีนะคะ เก็บสีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นพอดีกับฟังก์ชันของตู้ภายในทั้งหมดได้เลยนะคะ บริเวณนี้เราทิ้งสายไว้ให้สำหรับลูกค้า เพราะว่าลูกค้าจะไปติดแอร์ที่หน้างานนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นกระจกนะคะ บานเลื่อนคู่นะคะ 2 บานด้วยกันค่ะ ในส่วนของระบบพื้นนะคะ ก็พื้นจะเป็นตัวกระเบื้องยางลายไม้ที่เหมือนไม้แท้ๆนะคะ รวมทั้งตัวบัวนะคะ ลายไม้เช่นเดียวกันค่ะ ระบบไฟฟ้านะคะ เข้ามาถึงเราเปิดสวิตช์ไฟบริเวณนี้นะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นปลั๊กซ็อกเก็ตนะคะ พร้อมสายไฟแสงสว่างนะคะ ทั้งหมด 10 จุดด้วยกันนะคะ ภายในก็คือค่อนข้างแข็งแรง บริเวณหลังคาก็จะเป็นผนังที่เป็นฉนวนของตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็นแบบเดิมอยู่แล้วนะคะ ใครสนใจนะคะสำนักงานแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ 089-112-3773 หรือแอดไลน์มาที่ @thaicontainer ได้เลยนะคะ